สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิมาเว้าเรื่องไอ้ดาราผู้หนึ่งเนาะ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นละกันเนาะ ถืกเมียถิ่มเนาะ แต่งได้ 3 เดือนแล้วถืกถิ่ม ถ้าให้ผมวิจารณ์ทางกายภาพเนาะ ก็นั่นละ ก็เกี่ยวกับนกเขานะครับ อาจจะนี่ไปเนาะครับ สุดท้ายคือกำลังมันบ่ถึงนะครับ มันก็ควรสิดูแลเจ้าของนะครับ ควรสิดูแลเจ้าของ ความรู้สึกนี่สำคัญเนาะ เบิ่งแล้วลาวเป็นดาราเนาะ เงินลาวก็สิพอมีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าเป็นความรู้สึกนี่สำคัญเนาะครับเนาะ ความรู้สึกสำคัญเนาะครับเนาะ เว้าแบบภาษาชาวบ้าน ถ้าเฮ็ดให้ผู้หญิงบ่แล้ว เขาก็บ่เอาแล้วแหละนะครับเนาะ แรกๆ เขาอาจสิมามักอยู่ด้วยชื่อเสียง ด้วยความเป็นดารา ด้วยความเห่อเนาะ บัดพอเอาไปแล้วนะครับ การบ้านมันบ่แล้ว การบ้านเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่แล้วนะครับ แต่มาก็ปาถิ่มเท่านั้นแหละเนาะ ความรู้สึกมันสำคัญเด้ บ่แม่นว่าเอามากอดมานี่ซื่อๆ นะครับ มันต้องแล้วนะครับ มันต้องแล้ว เว้าง่ายเถอะ เรื่องกำลังมันต้องแล้วนะ อันนี้บ่แม่นลามกครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เรื่องคนอยู่นำกันนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็คืออย่างผมจั่งซี้แหละ ผมก็ศึกษามาแนวนี้ โอ้ สั่วสิฮู้ขนาดนี้ก็ศึกษาโดนอยู่ครับ เนาะ คู่มื้อนี้ผมก็อายุ 46 นะครับ คู่มื้อกลายเป็นบ่าวนะครับ เป็นบ่าวตอนเฒ่า ยังบ่มีสาวมาเฟีย เมื่อวานมีสาวส่ำน้อยมาเฟีย มาหาแล้วก็หนี โอ้ย ตะลิโตน <laughs> โอ้ย บ่ได้เว้าเยาะเย้ยเพิ่นดอก ผมก็เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเอ้ย ผมก็บอกว่าหนึ่ง ถ้าผู้ใดแบบร่างกายนะครับ ถ้าเฮ็ดผู้หญิงนะครับ การบ้านการเรือนเฮ็ดบ่แล้วนี่ เมียป๋าถิ่ม ผู้หญิงเขาป๋าถิ่มนะครับ มันก็ลิโตน ฉะนั้นเฮาต้องควร เรื่องแนวนี้มันบ่แม่นเรื่องน่าอาย เฮาต้องเบิ่งเจ้าของเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะไอ้นั่นละ ควรสิศึกษาให้ดีเนาะ กำลงกำลังนะครับ คือมันต้อง กำลังมันต้องสู้นะ กำลังมันต้องสู้ เงินทองทุกวันนี้นะครับ ก็ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น แต่ทุกวันนี้คือผู้หญิงนะครับ เขาสามารถทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ ถ้าแบบอยู่แล้วไม่ถูกใจเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเลิกได้ง่ายๆ ฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเก่งแต่การงานอย่างเดียวเนาะ ต้องการบ้านการเรือนนี่ต้องเก่งด้วย การบ้านเราต้องเก่งด้วย ไม่เก่งก็ต้อง คนเราไม่เก่งมาตั้งแต่เกิด เราต้องศึกษา เราต้องหาตัวยาดีๆ ทำ เราต้องรู้จัก เหมือนฝึกออกกำลังกายนั่นแหละครับ ฝึกออกกำลังกายนั่นแหละเนาะ โดยเฉพาะใครที่มีเมียเด็กอะ มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายาบำรุง อ้าว ผมบอกจริงๆ นี่ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> กินหอยคัก <laughs> นะ ผมก็อยากฝากไว้เนาะ โดยเฉพาะกำลังเนาะครับ คือการบ้านถ้าเราทำไม่เสร็จ ผู้หญิงไม่เสร็จ บอกตรง ถ้าผู้หญิงไม่เสร็จนะ ผู้ชายหลั่งก่อน หรือผู้แป๊บๆ เนี่ย น้องชายไม่กระตือรือร้นเนี่ย ท้ายสุดผู้หญิงก็ทิ้ง ฉะนั้นเราต้อง ถ้าเราอยากให้ชีวิตคู่เราอยู่รอดปลอดภัยนะ มันก็ต้อง สิ่งเหล่านี้มันการบ้านต้องเก่งด้วย คนเราไม่เก่งมาตั้งแต่เกิดต้องฝึก ฝึกอย่างเดียวไม่พอ ต้องหาตัวยาช่วยด้วยเนาะ โดยเฉพาะพวกไอ้ยาดองพวกนี้มันจะเป็นยาบำรุง เน้นพวกยาบำรุงกำลังอ่ะ จะดีระบบ ถ้าระบบเลือดดีนะครับ มันไหลเวียนดี ร่างกายมันก็บึกบึนนะครับ แล้วก็บวกกับการฝึกลีลาท่วงท่าเนาะ อันนี้ไม่ได้ลามกจกกระเปดอะไรหรอก มันคือความเป็นจริงนะครับ การผสมพันธุ์กันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะ ถ้าเราไม่ศึกษาเรื่องเหล่านี้เลย มัวแต่อายนะ เอาแต่ความดีอย่างเดียว ฉันรักเธอนะ ฉันอยู่กับเธอนะ แต่ทำให้น้องไม่เสร็จสักทีเนี่ย ท้ายที่สุดผู้หญิงเขาก็ทิ้งเนาะ บางคนนะอ่อนอวยซ่วยอยู่ ผู้หญิงจ่มนะ เอ้ย อ่อนอวยซ่วย ลาวก็ได้ว่าซั่น ว่าแม่นหนอนข้าวโพด มันยามโยมกันนะนะ ว่าซั่น จามซื่อๆ ก็หลุดเพิ่นว่า นั่น มันก็สมควรแหละเขาถิ่มอะเนาะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเอง สวัสดีครับ